มันจะมีจริงๆหรอหวีที่หวีแล้วผมไม่ชี้ฟู หรือว่าหวีไฟฟ้าจากแบรนด์ Yoole จะตอบโจทย์ ซึ่งเป็นหวีไฟฟ้าที่มีพลัง 30 ล้านไอออนพลาสมาลดการชี้ฟูของเส้นผมได้ดี และเพิ่ม volume ผมอีกด้วย ดังนั้นจะมาเป็นหวีเหมือนกันไม่ได้ ด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานออกแบบมาอย่างดี ป้องกันการลวกจากความร้อน ซึ่งความร้อนเขาก็ปรับได้ 5 ระดับเลยนะคะ แถมยังร้อนไวขึ้นอีกด้วย สายชาร์จจะเป็นแบบ USB นะคะมีกิ๊บหนีบผมมาให้อีกด้วย จะได้ใช้งานง่ายๆค่ะ หน้าจอของหวีจะแสดงการใช้งานแบบดิจิตอลนะคะ ดูง่ายมาก จะหวีให้ผมตรงลดการชี้ฟู หรือจะหวีแบบลอนเพิ่ม volume ให้ผม ก็ทำได้สบายๆเลยค่ะ ตัวหวีเขาไม่ได้ร้อนมากนะคะ ไม่ทำให้ผมเสีย สามารถปรับความร้อนได้ตามต้องการเลยค่ะ ความร้อนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ เราลองใช้ความร้อนที่ 200 องศาค่ะทำลอนผม ด้วยความที่เป็นคนผมชี้ฟู พอใช้หวีนี้ก็จะทำให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ หวียังมีขนาดเบาแล้วก็พกพาได้ง่ายอีกด้วย และแอบกระซิบว่าเขาแถมกระเป๋าใส่มาให้ด้วยนะคะ
สาวๆไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พกพาไปได้ทุกที่แน่นอน
เดี๋ยวกีตาร์จะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ